เปลี่ยนด้วยเรื่องสังคมทั่วไปนะครับเมื่อวานนี้เป็นที่เปิดเผยที่สุราษฎร์ธานี ไม่รู้ว่าเด็กเข้าไปอยู่ในแท้งน้ำบนชั้นที่หกได้อย่างไร
อืม ค่ะ
แล้วก็เสียชีวิตแล้วเนี่ยนะฮะ ตำรวจโรงพักเมืองสุราษฎร์ธานีรับแจ้งเหตุเด็กผู้ชายอายุหกขวบนะครับตกแท้งน้ำเสียชีวิต ภายในมูลนิธิเมตตาธรรมซึ่งอยู่ที่เมืองสุราษฎร์ ไปตรวจสอบพร้อมด้วยมูลนิธิกุศลศรัทธาสุราษฎร์เป็นอาคารขนาดใหญ่ ใช้เป็นบ้านพักคนชราสูงสี่ชั้น บริเวณดาดฟ้าของอาคารเป็นแท้งเก็บน้ำแบบหกเหลี่ยมกว้างหกเมตรสูงขึ้นไปอีกสองชั้นจากดาดฟ้า ในนั้นพบศพเด็กชายชินวุฒิหรือน้องชินอายุหกขวบ ซึ่งเป็นเด็กที่มีพัฒนาการช้ากว่าปกติ จมน้ำเสียชีวิตอยู่ในแท้งน้ำ เจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันนำร่างขึ้นมา สอบถามนางวันเพ็ญลิ้มสุวรรณนะครับอายุสามสิบสองปี
เป็นแม่ของน้องอะนะคะ
คุณแม่ซึ่งทำงานเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อบอกนะครับว่าเดินทางมาจากสมุย
เพื่อที่จะมาประชุมธรรมที่มูลนิธิเมตตาธรรมจุดเกิดเหตุนี่แหละค่ะ มากันตั้งแต่วันที่ เจ็ด มกราคมนะคะ ตัวคุณแม่เนี่ยมีหน้าที่เป็นผู้ดูแลเด็กๆที่มาเข้าร่วมกับผู้ร่วมประชุมธรรมค่ะ สิบเอ็ด คนด้วยกันนะคะ ทีแรกตั้งใจจะเดินทางกลับเมื่อวาน ทีนี้คุณแม่บอกก็เลยเดินตามหาลูกชายตั้งแต่ช่วงสายจนถึงบ่ายก็ยังไม่พบตัวที่สุดประสานกับเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิเพื่อขอตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด ก็พบว่าลูกชายนั้นขึ้นไปเล่นที่ดาดฟ้าของตึกตั้งแต่ช่วง สิบโมงเช้านะคะ คุณแม่ก็รีบขึ้นไปตรวจสอบที่แท้งเก็บน้ำ ปรากฏว่าพบรองเท้าอยู่ที่ปากแท้งแล้วฝาแท้งก็เปิดอยู่ ก็เลยเรียกให้คนช่วยไปค้นหาในแท้ง ก็พบว่าน้องเสียชีวิตแล้วนะคะ
แสดงความเสียใจด้วยนะฮะฟังเสียงเจ้าหน้าที่นะครับ
ก็คือตอนนั้นก็คือเออเรามองกล้องมันจะส่งไปหน้าประตู แล้วก็เราเห็นช่วงที่ว่าเด็กกำลังเดินกลับมาแล้วก็ขึ้นมาทางด้านตึก ฝ่ายผู้ชาย
ค่ะ
แต่ว่าพอหลังจากนั้นปุ๊บเราก็ว่าผิดสังเกตว่าเด็กมันไม่ลงไปแล้ว ช่วงระยะเวลาจากหลังจาก สิบโมงครึ่งอ่ะคือเด็กขึ้นมาแล้วแล้วไม่ลงไป ก็เลยบอกแม่เขาว่าลองขึ้นมาดูบนบ่อน้ำนี้ดูหน่อยว่า มันมีบ่อน้ำอยู่ข้างบนอ่ะ เราขึ้นมาดูหน่อยพอแม่เขาขึ้นมาเห็นรองเท้าลอยอยู่ข้างบน เขาก็แม่เขารีบลงไปบอกเราว่า คือน่าจะตกในบ่อ
แสดงความเสียใจด้วยนะฮะ
ค่ะ
ก็มีพัฒนาการช้านะฮะก็
ขึ้นไปเล่นอยู่ข้างบนค่ะ
อ่ะ อีก